หลายคนเนี่ยเชื่อว่าเมื่อมากราบขอพรท่านแล้วนะคะ ก็จะเป็นการแก้กรรม เราก็เหมือนเป็นการมาขอขมาลาโทษนะคะ มาขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรค่ะ แล้วก่อนออกไปอย่าลืมแตะตรงนี้นะคะเขาบอกแตะแล้วจะได้เป็นเจ้าสัวด้วยค่ะคุณผู้ชม ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ สาธุงวดนี้ลูกช้างนะคะ ขอโชคขอลาภขอรางวัลใหญ่ๆเลยนะเจ้าค่ะ การงานนะก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ส่วนที่เหน็บหนาวอยู่บนคานก็ขอให้ได้ลงจากคานสักทีนะเจ้าค่ะ อุ้ยอุ้ยอ่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ พบกันในรายการชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ค่ะแหมกำลังขอพรอยู่เลยนะคะ นี่ขอหลายอย่างหลายข้อมากคุณผู้ชมได้ยินหมดเลย เอาแต่เอาจริงๆนะคะคุณผู้ชมซีซั่นนี้ต้องบอกว่าทิปเอาใจสายมูเพราะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปมูหลายที่มาก ต้องบอกว่าแต่ละที่ที่เราไปขอนะคะ ก็จะมีทริคในการขอแต่ละเรื่องไม่เหมือนกัน ซึ่งเทปนี้ทิปจัดเต็มค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทั้งเรื่องของโชคลาภการงานสุขภาพความรักทุกอย่างรวบรวมมาให้แล้ว เรียกว่าเป็นที่สุดของที่สุดเลยก็ว่าได้ อุ๊ย แล้วเมื่อกี้นี้มีขอเรื่องของความรักยังจำกันได้ไหมคะถ้าจะขอให้สมหวังความรักต้องไปที่ไหน ถ้ายังนึกไม่ออก พาไปตอนนี้เลยค่ะ
ใครอยากสมหวังเรื่องความรักแนะนำให้มาที่พระตำหนักสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี ภายในวัดกู้ย่านปากเกร็ดค่ะ
สิ่งสำคัญเลยที่เขามากัน มาขอพรเรื่องความรัก เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะท่านด้วยกันนะคะ
สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี ทรงมีพระสติปัญญาเฉียบแหลม จึงได้รับพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาพระอิสริยยศ ขึ้นเป็นพระอัครมเหสี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และยังเป็นที่โปรดปรานกว่าพระอัครมเหสีองค์อื่นๆและเมื่อพระองค์ท่านสิ้นพระชนม์สร้างความโศกเศร้ามาสู่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้มีการสร้างอนุสรณ์ศาลาไว้ที่วัดกู้ค่ะ
และด้านหน้านี้นะคะก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งจำลองพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีและก็สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากนภรเพชรรัตน์พระราชธิดาค่ะซึ่งของที่คนส่วนใหญ่จะนำมาถวายสักการะบูชาก็จะเป็นพานนะคะดอกกุหลาบซึ่งเป็นดอกไม้ที่ท่านโปรดค่ะวันนี้ทิพย์ก็นำขนมเปี๊ยะซึ่งเป็นขนมที่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ท่านโปรดมาถวายด้วยค่ะ ใครที่สมหวังในความรักแล้วนะคะอยากจะมีลูกแต่ว่าลูกยังไม่มาสักทีบอกเลยว่ามีที่หนึ่งเด็ดมากๆหลายคนไปขอแล้วสมหวังกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วถ้าเกิดใครอยากจะมีลูกแล้วระบุเลยว่าต้องเป็นลูกสาวอ่ะมีอีกหนึ่งที่ให้ไปลองขอพรกันค่ะ
ขอพรเรื่องลูกต้องมาที่ศาลเจ้าจินเฮงเซียงตึงอยู่ตรงบรรทัดทองนี้เองค่ะเห็นว่ามีหลายต่อหลายคนเข้าไปขอพรให้มีลูกแล้วได้ผลกันทั้งนั้นเลยค่ะ
เป็นเคล็ดลับค่ะคุณผู้ชมที่นี่เนี่ยจะมีเจ้าแม่กวนอิมปางที่อุ้มเด็กอยู่คนที่อยากจะได้ลูกมีหลายๆคนมาขอที่นี่แล้วสมหวัง ทิพย์ยังไม่ขอนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวทิพย์ขอเรื่องอื่นแทนอ่า <laughs> นี่นี่รวมไปถึงองค์สิบแปดมือสิบแปดกรนี้ก็ขอในเรื่องที่เราปรารถนาได้ด้วยเช่นกันค่ะ
และถ้าใครอยากจะได้ลูกสาวก็ต้องมาที่วัดสุทธิวรารามกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือหลวงพ่อเจริญค่ะเป็นพระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้นั่นเองนะคะท่านเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยค่ะอัญเชิญมาจากวัดพระยาไกรแล้วก็ใครที่อยากจะได้ลูกสาวก็ต้องขอพระพุทธรูปองค์นี้เลยล่ะค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมใครที่ทำอะไรก็ติดขัดมีอุปสรรคไปหมดไม่สำเร็จสักทีหรือคนที่ติดกรรมเรื่องของความรักบอกเลยว่าสายมูต้องดูค่ะ มีความรักแต่ละทีก็ไม่สมหวังเจอแต่ละคนก็หลอกลวงอะหรือว่าคุณกำลังติดกรรมความรักอยู่หรือเปล่า ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
Powering the future, empowering the people บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
ของอร่อยที่ต้องพกไปทุกที่คุณผู้ชมไทยทิปสูตรพริกเกลือยูสุบอกเลยนะ อร่อยแซ่บ จะเดินทางไปไหนอุ้ยหอมยูสุมากอ่ะโอ้ยนี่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  ระหว่างที่เราไปเดินหาของอร่อยเราก็ต้องทานของอร่อยไปด้วยคุณผู้ชมยั่วๆจริงๆ อร่อย อันนี้ หาซื้อได้ทุกที่เลยขึ้นอยู่ที่หน้าจอแอบโฆษณาเลยอร่อยจริง อ่ะหนุ่มสาวคลั่งรักแต่ไม่สมหวังในความรักมาทางนี้เลยค่ะมีใครที่เจอแบบนี้ไหมคะมีความรักแต่ละทีก็ไม่สมหวังเจอแต่ละคนก็หลอกลวงอะหรือว่าคุณกำลังติดกรรมความรักอยู่หรือเปล่าอุ้ยแล้วถ้าเกิดติดแล้วจะแก้ยังไงจะทำยังไงชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้มีเคล็ดลับมาบอกค่ะ
ขอขมากรรม ต้องไปที่วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร
หลวงพ่อกลักฝิ่นนะคะที่หลายคนเนี่ยเชื่อว่าเมื่อมากราบขอพรท่านแล้วนะคะก็จะเป็นการแก้กรรมเราก็เหมือนเป็นการมาขอขมาลาโทษนะคะมาขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรค่ะวิธีการทำบุญก็คือนำห้าสิบบาทเนี่ยนะคะทำบุญเป็นดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ห้าบาทค่ะสำหรับที่จะบูชาหลวงพ่อกลักฝิ่นอ่ะคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงชื่อหลวงพ่อกลักฝิ่นใช่ไหมคะเพราะว่าในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สามค่ะก็มีการปราบปรามเรื่องของฝิ่นนะคะแล้วก็กลักฝิ่นเนี่ยก็เหลือเป็นจำนวนมากท่านก็เลยโปรดให้นำมาสร้างเป็นพระพุทธรูปค่ะแล้วก็เป็นคติเตือนใจว่าจากสิ่งที่ไม่ดีก็สามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์ได้เช่นเดียวกันกับการที่เราอาจจะเคยทำอะไรที่ไม่ดีเราก็สามารถกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ด้วยเช่นกันนะคะ
ดังนั้นใครที่เคยทำผิดอยากจะสารภาพบาป ขออโหสิกรรม ขอขมากรรม หรือถอนคำสาบาน เพื่อกลับตัวกลับใจคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี ก็ต้องไปตั้งจิตขอขมากรรมต่อหลวงพ่อกลักฝิ่นองค์นี้แล้วล่ะค่ะ
อืม อ๋อ คุณผู้ชมค่ะที่กำลังนี่เลยค่ะทำท่าดัดตนแก้ลมเอวนะคะนี่เลยเพราะว่าที่วัดโพแห่งนี้เขาก็จะมีฤาษีดัดตนท่าต่างๆที่ก็จะเป็นการดูแลรักษาสุขภาพนะคะนี่อย่างท่านี้ค่ะ แก้ลมเอวอ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะสุขภาพดีก็ลองทำท่าตามฤาษีดัดตนนี่เลยมีอยู่หลายท่าด้วยกันแต่ถ้าเกิดใครจะขอพรเรื่องของสุขภาพจะไปที่ไหนทิพพาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอพรสุขภาพต้องไปที่วัดเทวราชกุญชรวรวิหาร พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณถือเป็นสัญลักษณ์ของวัดเทวราชกุญชรวรวิหารเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งองค์อมรินทร์เทวราชถือเป็นประมุขแห่งทวยเทพ โดยท่านจะมีช้างเอราวัณเป็นพาหนะ ส่วนในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นั้น ว่ากันว่าใครที่เจ็บป่วย หากมาขอพรต่อท่าน ความป่วยก็จะทุเลาลงหรือหายไปในที่สุดค่ะ
เข้ามานี่นะคะ สังเกตเลยค่ะ เขาจะทำจุด ซึ่งเป็นจุดที่เราจะไหว้สักการะอย่างชัดเจนมากนี่เลยค่ะ ตรงกลาง เราก็เข้ามายืนตรงนี้ แล้วก็มีคาถาบูชาพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะ เราก็ท่องนะโมสามจบ แล้วก็อ่านบทบูชา จากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพค่ะ ขอพรสุขภาพกายแล้วนะคะ สุขภาพใจก็สำคัญค่ะ ใครที่กำลังมีเรื่องทุกข์ใจไม่สบายใจนะคะ ทิพย์ขอแนะนำให้คุณผู้ชมไปกราบพระพุทธรูปองค์นี้เลย รับรองว่าจะคลายทุกข์หมดทุกข์หมดโศกอย่างแน่นอนค่ะ
ขอพรเสริมกำลังใจต้องไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ซึ่งพระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือของชาวกรุงเทพ และยังเป็นหนึ่งในสามพระพุทธสิหิงค์องค์สำคัญของไทยอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่อยากจะมากราบถวายสักการะพระพุทธสีหิงค์นะคะ ก็สามารถที่จะนำพวงมาลัยจะเป็นดอกมะลิ หรือว่าจะเป็นดอกดาวเรืองก็ได้ อย่างวันนี้ค่ะทิพย์ก็จัดเป็นพานดอกบัวที่จะมาถวายสักการะท่านด้วยนะคะ และคนไทยนะคะมีความเชื่อว่าเมื่อได้กราบสักการะองค์พระพุทธสีหิงค์แล้วนะคะ จะสามารถบำบัดความทุกข์โศกให้หายไปได้ ใครที่หมดกำลังใจหรือว่ากำลังท้อแท้นะคะ อยากให้ได้มากราบท่านค่ะ จะได้รับพลังดีๆ กลับไปให้มีความสดใสสดชื่น แล้วก็เข้มแข็งด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ที่พาคุณผู้ชมกราบถวายสักการะด้วยกันค่ะ
ซึ่งประชาชนที่เข้ามากราบพระพุทธสิหิงค์สามารถนำพวงมาลัยจะเป็นดาวเรือง ดอกมะลิ หรือพานดอกไม้พานดอกบัว มาถวายแก่ท่านเพื่อความเป็นสิริมงคล และเสริมกำลังใจค่ะ
พุทธสิหิงคา อุบัติมาณแดนใด ประเสริฐเกริกไกร ดุจกายพระศาสดา ปวงข้าจะประกาศ พุทธศาสตร์ให้ไพศาล ขอพระอภิบาล ชินมานนิรันดร์เทิน
ใครจะเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิอะช่วงหน้าใครอยากจะเป็นเศรษฐีค้าขายร่ำรวยเฮงๆปังๆเดี๋ยวต้องมาฟังทริคการมูกันค่ะ ส่วนใครเป็นสายโชคลาภเน้นโชคเน้นลาภเน้นเป๊ะๆถูกรางวัลใหญ่ๆอะก็มีเคล็ดลับมาบอกเช่นกันค่ะ ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัยเชื่อแป้งเชื่อเมืองไทยประกันภัย บัตร Planet เอส ซี บี บัตรของคุณเรทของคุณสมัครง่ายผ่านแอป เอส ซี บี Easy ส่วนช่วงนี้นะคะขอเอาใจพ่อค้าแม่ค้าคนทำธุรกิจเท่าแก่เท่าแก่เนี้ยไปจนถึงระดับเจ้าสัวเลยนะคะอยากค้าขายร่ำรวยต้องทำยังไงมีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ
ขอพรการค้าขายต้องมาที่วัดยานนาวาพระอารามหลวง
เมื่อเราไหว้ขอพรนะคะจากพระบิดาแห่งการค้าเจ้าสัวถุงแดงล้นเกล้ารัชกาลที่สามแล้วนะคะคุณผู้ชมทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปด้านท้ายของเรือสำเภาจีนนี้ค่ะมีอีกหนึ่งจุดมูที่สำคัญ
บริเวณท้ายเรือสำเภาทองประดิษฐานหลวงพ่อสำเภาทอง ซึ่งใครที่ทำธุรกิจอยากค้าขายรุ่งเรือง แนะนำว่าให้มาอธิษฐานจิตต่อองค์ท่านด้วยก็จะดีค่ะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ที่มามูเงินเข้ากระเป๋ารัวๆกันเลยล่ะค่ะ
แล้วก่อนออกไปอย่าลืมแตะตรงนี้นะคะเขาบอกแตะแล้วจะได้เป็นเจ้าสัวด้วยค่ะคุณผู้ชม ใช่ไหมคะคุณป้า <laughs> แตะทุกวันเลยไหมคะ <laughs> คุณผู้ชมค่ะใครที่อยากจะขอพรแบบสำเร็จด่วนๆสำเร็จเดี๋ยวนี้สำเร็จแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าทิปก็มีเคล็ดลับสายมูมาบอกนะคะส่วนใครเป็นสายโชคลาภเน้นโชคเน้นลาภเน้นเป๊ะๆถูกรางวัลใหญ่ๆอะก็มีเคล็ดลับมาบอกเช่นกันค่ะ
ขอพรโชคลาภที่แรกต้องมาที่วัดเทวราชกุญชรวรวิหาร
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะที่เขาบอกว่าเทพทันใจหรือจริงๆชื่อของท่านก็คือองค์เทวราชเนรมิตนะคะวิธีการที่จะขอพรค่ะเราก็นำดอกไม้มาถวายบูชาตั้งนะโมสามจบแล้วก็อ่านที่บทบูชานี้นะคะตั้งจิตให้มั่นขอแค่หนึ่งข้อเท่านั้นไม่ต้องบนนะคะย้ำว่าขอเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ขอข้อเดียวอ่านเดี๋ยวเราทำก่อนมา อะหังวันทามิเทวราชานิมิตังอิชิตังปัตถิตังไมหังคิปะเมวะสมิชตุ จากนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะเคล็ดลับก็คือการนำธนบัตรสองใบจะเป็นแบงค์อะไรก็ได้นะคะแต่ว่าทิพย์แนะนำว่าถ้าจะเป็นแบงค์เนี่ยอยากให้เหมือนกันถ้าเป็นแบงค์ร้อยก็แบงค์ร้อยสองใบแล้วเราก็ม้วนค่ะ นี่ จากนั้นเราก็จะใส่ไว้ ที่มือของท่านตรงนี้นะคะ นี่แหละค่ะนิ้วนี้แหละค่ะที่จะประทานพรให้เป็นจริงแตะมาที่หน้าผากของเราตั้งจิตให้มั่นรับพลังจากพระองค์ท่านให้เข้ามาสู่ตัวเราเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ พอเราตั้งจิตอธิษฐานเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ เคล็ดลับค่ะเราต้องลูบที่เท้าของท่านสองครั้งเข้ามาหาตัวเราด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยเอาธนบัตรที่เราสอดไว้เนี่ยออกมา หนึ่งใบนะคะเราก็ทำบุญ ใส่ตู้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งใบเขาจะมีเป็นเหมือนกับที่ปั๊มเป็นยันนะคุณผู้ชมวางอยู่ตรงนี้ตลอดเลยอ่ะเขาก็ให้เราอ่ะเอามาปั๊ม ที่ธนบัตรของเรานี่นะคะ นี่ เราก็ปั๊มเอาตรงไหนก็ได้ เนี่ยแล้วเราก็นำใบนี้ไปเก็บไว้เป็นเงินก้นถุงเป็นความโชคดีของเรานะคะเขาก็จะมีใบเขียนไว้บอกด้วยนะคะขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกท่านค่ะสาธุ
ไปต่อกันที่วัดสุทธิวราราม สักการะท่านท้าวร่ำรวย ขอพรเรื่องโชคลาภกันต่อค่ะ
สายมูต้องฟังดีๆนะคะเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะเวลาขอพร ก็คือนำผ้าสีแดงเนี่ยนะคะ ผูกตรงที่กระบองของท่าน ผ้าที่เราได้มา เขามีเขียนเบอร์อะไรมาก็ไม่รู้อยู่ด้วยนี่คุณผู้ชม เวลาผูกแบบนี้นะคะเราผูกแค่ให้พออยู่ ไม่ต้องผูกให้เป็นปมนะคะพอเราผูกผ้าเสร็จแล้ว เราก็จับที่กระบองของท่านเพื่อตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ในชุดที่เราบูชามานะคะ เขามีธูปท้าวเวสมาให้เราด้วยค่ะคุณผู้ชมก็สักนิดนึง
ส่วนอีกหนึ่งสถานที่มูที่อยากให้คุณผู้ชมลองมากัน ก็คือวัดราชคฤห์วรวิหาร สักการะหลวงพ่อนอนหงาย
คุณผู้ชมค่ะพอเราเข้ามานะคะ จะมีสองข้างค่ะ ด้านขวาขององค์ท่านแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ ซึ่งผู้ชายกับผู้หญิงจะเดินไปคนละทางค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายนะคะ จะต้องมาไหว้ที่พระบาทด้านขวา แต่หญิงที่เป็นผู้หญิงก็คือจะมาไหว้ที่พระบาททางด้านซ้ายนี้นะคะนะคะ ชื่อของท่านเนี่ยหลวงพ่อสุขสบายหรือว่าหลวงพ่อนอนหงายนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาถึงก็ทิพย์ขออนุญาตที่จะได้กล่าวคำบูชาแล้วก็ถวายดอกไม้ก่อนนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสยยพุทธรูปัง เตนะทนัญจะมหาโพคัญจะโหนตุเมสัพพทา
นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เราจะห่มผ้านะคะ องค์ท่านนี่ เวลาห่มผ้านะคะ คุณผู้ชม ก็จะห่มจากทางด้านของ พระบาท แล้วก็ค่อยๆห่มขึ้นไป คุณผู้ชมคะสายมูต้องฟังทางนี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นเคล็ดลับที่สำคัญเลยนะคะ เราจะขอพรจากองค์ท่านค่ะ ซึ่งวิธีการขอพรนะคะ ก็จะนำมือถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือข้างซ้ายไปแตะที่ฝ่าพระบาทซ้ายค่ะ ตรงกลางฝ่าพระบาทแล้วมาแตะที่ตัวเรา ซึ่งถ้าเรื่องที่เราขอนั้นเป็นเรื่องของโชคลาภให้นำมาแตะที่หน้าผากค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะขอเรื่องของการค้าขายเจรจาต่างๆ ให้แตะที่ฝ่าพระบาทเสร็จแล้วมาแตะที่ปากของเราส่วนใครที่มาขอเรื่องของยศเรื่องของตำแหน่งก็มาแตะที่ไหล่ของตัวเอง และถ้าหากว่าใครมีอาการเจ็บป่วยตรงไหนเช่นปวดเข่าปวดแขนปวดอะไร แตะที่ฝ่าพระบาทแล้วก็มาแตะที่ตรงที่เราเจ็บปวดเชื่อกันว่าสิ่งที่ขอจะสมปรารถนาถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะสายมูวันนี้ถูกใจกันบ้างหรือเปล่าเรียกว่าทิปมัดรวมเอาเคล็ดลับการขอพรทุกเรื่องมาให้กับคุณผู้ชมเลยนะคะส่วนสัปดาห์หน้าค่ะสายกินก็พลาดไม่ได้นะคะตลอดซีซั่นนี้ทิปพาคุณผู้ชมไปชิมของอร่อยมาสี่สิบกว่าร้านค่ะแต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะทิปเอาที่สุดของที่สุดมามัดรวมไว้ให้กับคุณผู้ชมเช่นเดียวกันนะคะพลาดไม่ได้ค่ะบ่ายโมงสี่สิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ สัปดาห์หน้ามาพบกันนะคะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วค่ะส่วนวันนี้ก็ขอคุณผู้ชมนะคะขอพรใดๆไว้สมปรารถนาทุกอย่างถูกใจที่ไหนตามไปมูกันได้นะคะแล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
อีกจุดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่จะพาคุณผู้ชมมาไหว้ค่ะที่นี่คือพระวิหารใหญ่นะคะด้านในก็จะมีหลวงพ่อโตสมปรารถนาที่เราจะเข้าไปสักการะบูชาค่ะเคล็ดลับของการไหว้ขอพรที่นี่คือนอกจากจะสวดนโมสามจบแล้วนะคะคุณผู้ชมใครที่สวดพาหุงมหากาได้สวดพาหุงมหากาถวายหลวงพ่อโตสมปรารถนาแน่นอนค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวมุนินโท ตันเตสสะภวตุเมชยมังคลานิ
Amarin Tiwi.